ใช้ใบยะนางแปดใบใบเตยหนึ่งใบ ล้างล้างน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็นะครับเอาน้ำหนึ่งขวดน้ำนี่หนึ่งขวดเทรวมกันแล้วเราเอามือขยี้
ที่ใบยะนาง
ขยี้ไปเรื่อยๆขยี้ใบยะนางจน สารสีเขียวออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าขาวมากองเราก็ได้น้ำดื่มหนึ่งขวดนะทานยังไงทานเท่าที่เราสบาย ทานก่อนอาหาร ทานกลางค่ำกลางคืน ไปไหนมาไหนพกทานได้มันจะทำให้ร่างกายเราสบายขึ้น
มันมันมันดูดเชื้อมะเร็งออกใช่ไหมได้ยังไง
ครับกำจัดได้ทุกโรคเลย
โหตัวนี้นะ
ครับเปรียบเสมือนนี่แหละครับโสมพันปี
สมพัน
ของเมืองไทยของเมืองไทยเรา มันดับได้ทุกโรค โรคที่เขาว่าไม่หายมะเร็งตับเบาหวงเบาหวานได้หมดแม้กระทั่งโรคเอดส์ยังรักษาได้ มันทำให้ภูมิมันทำให้เม็ดเลือดเราแข็งแรง เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแข็งแรงก็เปรียบเหมือนคุณหมอรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ทุกโรค ความลับอยู่แค่นี้เองครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณพี่มากนะขอบคุณพี่มากเป็นสูตรมะเร็ง
ต้านมะเร็ง
เป็นสูตรเป็นสูตรต้านมะเร็งปราบมะเร็ง
ปราบมะเร็ง
โดยใช้ยาสมุนไพร
ปราบมะเร็ง ใช่
ที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
สามารถที่จะหาได้ทั่วๆไปตามบ้านเรือนทั่วๆไปที่เขามีอยู่
นี่ โสม
คือ
โสมเมืองไทย
บทเอ่อใบอะไรเมื่อกี้ใบ
แปดใบ
แปดใบคือใบ
ใบยะนางแปดใบใบเตย
ใบยานางยานางแปดใบ
ใบเตยใบเดียว
ใบเตยใบเดียว
แค่นี้ครับ
ยานางแปดใบแล้วก็ใบเตยใบเดียว
ใบเตยก็เกี่ยวกับความดันหัวใจ
เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้ยานางโอ้ยานางไอ้ที่เป็นเส้นที่เป็นขาวใช่ไหมยานางแปดใบ
ตามซื้อตามทั่วไปเขาขายกัน
แล้วก็ใบเตยใบเดียว
ใบเดียวแค่นั้นสูตร
แล้วก็มาปั่นให้มันเป็นน้ำ
ใช้มือขยำ
เอามือขยำ
อย่าไปปั่น
แล้วแล้วแล้วก็กรองอ่ะเอาน้ำ
ก็ได้น้ำหนึ่งขวด แล้วก็กินได้เลย
แล้วก็กินอ๋อ
กินทางน้ำกินต่างน้ำเลือกได้เลยนะครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากพี่พลขอบคุณมากที่